หมายเลข
หมายเลข
ผู้เข้าประกวดหมายเลข7นางสาวธนวรรณ ด้วงมาศนะครับขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะฮะ
โอ้
เธอก้าวมาข้างหน้าเลยนะครับ เธอได้รับคะแนนไปสูงทีเดียวนะครับรอบที่1นั้นเธอได้ 1,210 คะแนนรอบที่2เธอได้คะแนน 3,300 คะแนนรวมทั้งสิ้นนะครับเธอได้ 4,510 คะแนนด้วยกันนะครับ
ค่ะนี่คือคะแนนเอกฉันท์นะคะจากดอกไม้ทุกกำลังใจ
ครับ
และหมายเลขใดก็ตามถ้าหากว่าท่านอยากจะทราบว่าตัวเองได้เท่าไหร่สามารถไปตรวจสอบได้กับเจ้าหน้าที่ของเราทุกหมายเลขนะคะค่ะ
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าทุกๆคะแนนนั้นมาจากท่านผู้มีเกียรตินั่นเองที่มอบให้เธอนะครับ
ค่ะ ค่ะและในขณะนี้นะคะต้องขออนุญาตกราบเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่นะคะท่านนายแพทย์อุทัยจินดาพล ท่านประธาน สาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงาขึ้นสู่เวทีเพื่อเป็นเกียรตินะคะ มอบรางวัลให้กับขวัญใจกราพังงาค่ะ
เป็นตำแหน่งแรกนะครับในการประกวดธิดากราภูงาในค่ำคืนนี้นะครับสาวงามก็จะได้รับตำแหน่งแรกนะครับเรียกว่าเป็นตุนไว้ก่อนนะครับส่วนตำแหน่งอื่นเธอก็ยังมีโอกาสลุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งธิดากราภูงาหรือว่ารองอันดับที่1อันดับที่2 นะครับ
เพราะ อีกสักพักนี้อีกสักครู่นี้เราจะต้องประกาศจาก 14 หมายเลขเหลือ 10 หมายเลขนะคะแต่น้องหมายเลข 7 นี้จะสามารถเข้าสู่ใน1ใน 10 หมายเลขด้วยหรือไม่เราก็ยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นพร้อมๆกันแล้วกันนะคะ
ครับ ตอนนี้ท่านกำลังมอบนะครับนั่นก็คือในส่วนของสายสะพายนะครับพร้อมมงกุฎและก็รางวัลนะครับ เธอได้รับตำแหน่งนี้นะครับจะได้เงินสดอีก 10,000 บาทแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะครับน้องธนวรรณด้วงมากนะครับผู้เข้าประกวดหมายเลข7นั่นเองครับ
ค่ะ
เงินสด 10,000 บาทนะครับสายสะพายมงกุฎที่เธอได้รับในค่ำคืนนี้นะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายแพทย์อุทัยจินดาพลประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยจังหวัดพังงานะคะที่ท่านให้เกียรตินะคะมอบรางวัลให้กับ ผู้ได้คว้าตำแหน่งขวัญใจกราพังงาค่ะและต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะคะ ว่า 14 หมายเลขทั้งหมดนี้นะคะ จะมีใครบ้างที่สามารถ คว้า
สามารถที่จะเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับลำดับและก็หมายเลขที่เราจะประกาศต่อไปนี้นะครับไม่มีการบอกในการเรียงคะแนนแต่อย่างใดแล้วก็ไม่ได้เรียงหมายเลขแต่อย่างใดนะครับทุกๆคะแนนนั้นเรียกว่าทุกท่านนะครับทั้ง10ท่านที่ผ่านเข้ารอบมีโอกาสที่จะได้ครองตำแหน่งธิดากราภูงาทั้ง10ท่านเลยนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับสาวงามนะครับที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบ4ท่านนะครับเราก็ต้องบอกว่าขอบคุณเธอเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาแต่งเติมให้เวทีแห่งนี้งดงามและก็สวยงามตระการตาเป็นอย่างยิ่งทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ และก็ถึงไม่เข้ารอบนะคะก็อย่าท้อแท้อย่าน้อยใจนะคะเวทีอื่นยังมีถือว่าเวทีนี้เป็นเวทีประสบการณ์ของน้องนางเธอก็แล้วกันนะคะค่ะเราขออนุญาตประกาศนะคะ ธิดากราภูงาที่เข้ารอบ10 คนได้แก่ หมายเลข ดูซิว่าจะตรงใจกับท่านหรือไม่นะคะหมายเลข1ค่ะ นางสาวอาชิรยาสังสิรินะคะอายุ19 ปีชื่อเล่นว่าน้องสมายค่ะค่ะนี่1 ใน 10นะคะที่เข้ารอบนะคะ และ
แล้วก็ผู้เข้ารอบ10ท่านนะครับหมายเลขต่อไปได้แก่
มา
หมายเลข9นางสาวปรียนุชแซ่งหอครับขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ2ท่านแล้วนะครับเราเดินทางกันต่อเลยนะฮะ
แล้วมาลุ้นกันต่อนะลุ้นกันต่อเชียร์หมายเลขใดนะคะโหวตกันดังๆเลยนะคะ
อย่างนี้ได้ไหมครับคุณนุชขออนุญาตนะครับสำหรับสาวงามนะครับขยับถอยหลังไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็คนที่ได้เข้ารอบนะครับก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับเพื่อจะได้เห็นเด่นชัดกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะคะประกาศไป2 ตำแหน่ง 2ท่านนะคะก็ยังเหลืออีก
สองท่านแล้วนะฮะสองท่านแล้ว ยังเหลืออีก 8ที่นั่งด้วยกันนะครับให้เธอได้มายืนในที่นี้นะฮะ
อ๋อยังมีเหลือยังมีเหลือ ประกาศต่อเลย
เอาละครับ ผู้เข้ารอบ10ท่านต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลข11ค่ะ นางสาวพังงาสิริยานรัตน์นะคะอายุ20 ปีน้องชื่อเล่นว่าฟางข้าวค่ะ
3ท่านแล้วนะครับที่ผ่านเข้ารอบนะครับ
ถูกใจใช่ไหมคะถูกใจ
แหมลุ้นกันเต็มที่ยังมีที่ว่างให้เหลืออีก7ที่นั่งด้วยกันนะครับสำหรับผู้ผ่านเข้ารอบต่อไปได้แก่หมายเลข
โดนใจเลย
หมายเลข15นางสาวมันธนาจันทร์วัฒนเดชาคุณครับ หรือว่าน้องอายนั่นเองนะครับ4แล้วนะครับ
ตื่นเต้นมาก
เราตื่นเต้นไปด้วยเลยนะฮะ
สาวงามทุกหมายเลขตื่นเต้นหัวใจจะวายเลยทีเดียว
ครับเอาละครับท่านต่อไปครับพี่นุชครับ
นะคะ
ผู้ผ่านเข้ารอบ10ท่านต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลข7ค่ะนางสาวธนวรรณดวงมากค่ะชื่อเล่นว่าน้องมายอายุ17ปีนะคะ
ย้ำกันนะครับว่าผู้ที่เราประกาศรายชื่อนะครับไม่ได้เรียงคะแนนแล้วก็ไม่ได้เรียงหมายเลขแต่อย่างใดนะครับสาวงามที่อยู่ด้านหลังยังมีโอกาสลุ้นทุกท่านเลยนะครับผู้ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปนะครับได้แก่หมายเลข12นางสาวเบญจทิพย์ปณีนะครับน้องลูกน้ำครับเชิญก้าวมาด้านหน้าเลยครับ
ค่ะผู้เข้ารอบ10คนอีกหนึ่งหมายเลขได้แก่ หมายเลข5ค่ะ ถูกใจโกเลยคราวนี้ถูกใจโกลุ้นเกือบตายเข้าวินแล้วนะคะนางสาวปริยาดาช่วยนครนะคะ
เชียร์ ครับ
หรือน้องหยกอายุ19ปีนะคะ
ครับยังมีที่ว่างอีก3ที่นั่งด้วยกันนะครับที่ให้เธอจะได้ก้าวเข้ามาข้างหน้านะครับเพื่อที่จะเป็น10คนสุดท้ายที่จะเข้าสู่ไปชิงตำแหน่งธิดากราภูงานะครับผู้ผ่านเข้ารอบท่านต่อไปนะครับได้แก่หมายเลข16นางสาวปาริชาติอุทุมนะครับน้องลูกปลานั่นเองครับ เรายังคงเหลืออีก2ตำแหน่งนะครับที่ว่างที่ให้เธอก้าวขึ้นมายืนนะครับ
สองหมายเลขนะคะดูซิว่าลุ้นกันใจท่านกับใจเราจะตรงกันหรือไม่นะคะ
เอาละครับ เข้มข้นกันทุกขณะพิรุธครับ
ค่ะลุ้นกันเลยนะคะใครชอบหมายเลขไหนยกมือหน่อยเลย โอ้หมายเลข13เลยค่ะ
เอาละครับ ท่านที่9นะครับที่จะเดินทางเข้าสู่รอบ10คนสุดท้ายผู้ผ่านเข้ารอบได้แก่หมายเลข
หมายเลข 10 ค่ะ นางสาวพันนิตาประดิษฐการนะคะ หรือน้องบิวนะคะ อายุ 17 ปีค่ะ
แล้วก็เหลือท่านเดียวเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้ารอบ 10 ท่านสุดท้ายนะครับ ส่วนท่านที่เหลือนะครับต้องย้ำกันเลยนะครับ ว่าต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ได้มาเยือนเวทีสาวงามแห่งนี้นะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มาแต่งเติมสีสันบนเวทีแห่งนี้ ท่านสุดท้ายนะครับที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้ายในงานประกวดธิดากราภูงาประจำปี 2559 ได้แก่หมายเลข
หมายเลข 13 ค่ะ นางสาวกนกวรรณทองเจิมนะคะ หรือน้องกวางอายุ 24 ปี นี่คือหน้าตาของผู้เข้ารอบ 10 ท่านนะคะค่ะบรรดาสาวงาม
แล้วก็ส่วน 4 ท่านที่เหลือนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเยือนเวทีแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ 4 ท่านที่เหลือนั้นไปพักผ่อนก่อนเลยนะฮะขอบคุณมากนะครับขอบคุณให้เกียรติให้เธอด้วยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ส่วน 10 ท่านที่ผ่านเข้ารอบนะครับ ขออนุญาตเรียงตามหมายเลขดังนี้นะครับ เรียงจากด้านขวาของเวทีนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยหมายเลข 1 นางสาวอชิริยาสังสิริหมายเลขที่ 5 นะครับ นางสาวปริยดาช่วยนครตำแหน่งที่ 3 หมายเลข 7 นะครับ นางสาวธนวรรณด้วงมาก แล้วก็ถัดมานะครับ นางสาวปริยนุชแซ่หงอหมายเลข 9 นะครับ แล้วก็หมายเลข 10 นางสาวพนิดาประดิษฐ์การ หมายเลข 11 นางสาวพงาสิริยานรัตน์หมายเลข 12 นางสาวเบญจทิพย์มณีหมายเลข 13 นางสาวกนกวรรณทองเจิมหมายเลข 15 นางสาวมัณฑนาจันทรวัฒนเดชากุลแล้วก็หมายเลข 16 นางสาวปาติชาติอุทุมนะครับเรียงตามหมายเลขนะครับเพื่อสะดวก
ขอให้นางงามนะคะ ทั้ง 10 หมายเลขเรียงตามที่พิธีกรได้ประกาศไปนะคะ
เรียงแล้วใช่ไหมฮะ
หนึ่งตรงนี้เลยค่ะ
เรียงแล้วใช่ไหมครับนะครับ ด้านขวานะครับก็จะเป็นหมายเลข 1นะครับเรียงแล้วตอนนี้เรียงแล้วใช่ไหมครับเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คณะกรรมการได้พิจารณากันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ